ชีวิตกูเดี๋ยวก็ตายหรอก มึงทำให้กูแค่นี้บ่ได้หรือ บ่ว่าพ่อหรือแม่คำพูดนี้บ่ควรพูดกับลูกเลยพ่อเอ่ยแม่เอ่ยกับคนที่ช่วยเหลือตลอดทั้งชีวิต นะที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง บอกเลยว่าบ่ควรออก จากความคิดเพื่อที่จะรีดความรู้สึกทำลายความรู้สึกลูกสาวของเจ้าเนาะก็มี ข้อความนี้มานะคะความสุขในบั้นปลายชีวิต อันนี้เป็นเคส พ่อแม่แยกย้ายกันนะคะก็พ่อกับแม่เนาะได้ผัวฝรั่งมาก็โอเคเรามีแรงส่งเราก็ส่งสองทางนะส่งไหว ในชีวิตทีนี้ พ่อนะคะมีคู่ชีวิตโอเค การมีคู่ชีวิตเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ จะมากอบโกยเพื่อที่จะ เอาเงินฝ่ายของลูกสาวเพื่อไปบำรุงบำเรอ เมียใหม่ นะ แล้วเอาเขามาบังคับอยู่สบาย เอามารีดกับลูกเนี่ยมันใช่เหรอ เอาตรงๆเด้อสำหรับยายจ๋าเนี่ยนะพ่อยายจ๋าก็ตุยไปแล้วล่ะยายเนี่ยบอกเลยนะถ้าเอาผัวใหม่ได้นี่ก็คือต้องเอาให้ผัวใหม่เลี้ยงนะ <laughs> อันนี้พูดเปรียบเทียบเฉยๆนะ การที่จะเลือก ผู้หญิงเข้ามาเป็นคู่ชีวิต โอเคถ้าอยู่กันเมาะๆแมะแมะนะมาดูแลซึ่งกันและกันนะไม่ทำให้ลำบากจนเกินไปยายจ๋าก็ยังเชื่อว่าลูกทุกคนเนี่ยเห็นพ่อแม่มีความสุขเนาะมีคนมาดูแลปฏิบัติทดแทนตัวเราไม่ทำให้เราเดือดร้อน มันก็เต็มใจอยู่ละในความสุข แต่พอเริ่มได้เข้า หนักหน้านะ ล้ำหน้า บังคับสั่ง อันเนี้ยมันบ่แมนแล้วเป็นหนี้เป็นสินสร้างขึ้นมาพ่อเราเท่าๆหวังที่จะเอาคนมาดูแลกลับกลายเอาภาระและปัญหามาให้ลูกและกดดันนะคะคำพูดนี้บอกเลยย้ำยายจ๋านี่โอ้โหถ้าได้ยินนะเจ็บปวดนะว่าอีกหน่อยเดี๋ยวกูก็ตายหรอกอันนี้คำนี้เป็นคำหนึ่งที่ยายจ๋าแม่พูด คำนี้ยายจ๋ายังว่ากลับเลยนะว่า ถ้าแม่ไปแล้วอ่ะมึงก็คงจะสบายเพราะทุกวันนี้มึงทุกข์เพื่อแม่ ยายจ๋าบอกแม่เลยแม่อย่าพูดคำนี้เพราะยายจ๋ายังอยากลำบากเพื่อแม่อยู่อยากมีแม่ ที่ได้พูดได้คุยดุกันบ้างให้กันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะคะขัดใจกันบ้างแต่ก็ยังอยากลำบากเพื่อมีแม่ที่ได้ เป็นแรงผลักดันอยากให้เรากลับไปเมืองไทย นี่คือหัวใจของยายจ๋าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าของเรื่องนี้ นะแม่เลี้ยงไม่ใช่แม่ตัวแต่ทำตัวเหนือหัว เกินแม่ตัวใครจะเอาไว้ คำว่าความสุขของพ่อมากดดันแล้วบอกว่ามันเป็นความสุขของกูบั้นปลายชีวิตมึงให้กูบ่ได้หรือการที่จะให้แค่ดูแลนะให้แค่ใช้จ่ายเล็กน้อยเป็นรายเดือนอันนี้บอกทางสาวเมียฝรั่งเลยว่า แค่นั้นนอกเหนือจากนั้นนะให้เขารับผิดชอบกันเองอยู่ได้ก็อยู่ถ้าฝ่ายหญิงเข้ามาเพื่ออยู่กันเป็นสองตายายช่วยดูแลกันนะส่วนที่ลูกสาวให้เนี่ยมันก็โอเคแล้วพอใจที่จะดูแลกันได้เจ็บป่วยค่อยว่ากันความดีมันต้องเข้ามาก่อนสิถูกไหม พ่อเรามีความสุข ปฏิบัติพ่อเราดีเมียฝรั่งอยู่ไกลนะคะ เงินก็เป็นตัวแทนดูแลแต่ถ้ามาสบายกดดันให้พ่อเราเป็นผู้สร้างกรรมกับลูกสาวตัวเรานี่แหละจะต้องเข้มแข็ง บอกไปเลยเลือกเมียก็ให้ไปอยู่กับเมียให้เมียปฏิบัติเอา สุดท้ายถ้าเขาทิ้งมาแล้วเราค่อยมาเอาแกทีเดียวนะหรือตอนแกเจ็บป่วยเราค่อยมาว่ากันแต่ถ้าเราจะส่งเพื่อให้เขามีความสุข นอกเหนือจากพ่อเราอันเนี้ยแรงพวกเราไม่ถึงเอาจริงๆนะคะ บอกเลยจากใจนะ เอาใจ พ่อแม่เราเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าไปเอาใจในส่วนอื่นนะคะ เขาไม่เรียกว่าความสุขเขาเรียกว่าพ่อแม่สร้างกรรม นะคะ สร้างปัญหาเพิ่มให้กับชีวิตตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ถูกไหมพี่น้อง ไม่รู้สำหรับยายจ๋าใครจะมองว่าร้ายก็แล้วแต่นะคะเราก็ต้องเอาความเป็นจริง คำว่าพ่อแม่เราอยากให้อยู่สบาย แค่เลี้ยงดูพ่อแม่ เขาเรียกว่าทดแทนคุณย้ำไม่ทำให้ลูกลำบาก แต่เพิ่มหาคนอื่นมาช่วยผ่าน นะ ช่วยกดดันอันเนี้ยมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่จะแช่งด่าลูกว่าชีวิตกู ความสุขแค่นี้มึงให้ไม่ได้กับการไปเลี้ยงคนอื่น นะแช่งด่ายังไงบอกเลยกรรมนั้นไม่ถึงลูกหรอก เพราะลูกผู้ดูแลตลอดมาเจ้าสร้างปัญหาเพิ่มให้ชีวิตเจ้าลำบากเองนะถอยหลังให้เข็ดไปเลยถ้าเป็นค่อยเดี๋ยวอีหลี <laughs> ไม่ว่าแม่หรือพ่อถ้าเกิดว่ามีครอบครัวใหม่ นะ จุนเจียเราอาจจะให้10,000นะบุญหลายแล้วเจ้าได้ถูกไหมเพราะคุณมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวใหม่คุณก็ต้องเอาคนนั้นเข้ามาช่วย หลายๆคนมองนะอันนี้ยายจ๋าพูดตรงๆเลยเคสแม่ๆที่แยกย้ายหรือว่า สามีเสียเนาะอายุยังไม่มากการมีคู่ใหม่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่คู่นั้นจะเข้ามาก็กิน แม่เราหวังพึ่งเพราะเงินลูกสาวส่ง หรือมารักและดูแลกันเราต้องมาวัดกันตรงนี้ เราต้องมาวัดกันตรงนี้และความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะเราไม่ใช่ว่า ATM เราไม่ใช่ว่าที่จะหาเงินผลิตหล่นจากฟ้าเพื่อให้ใครมีความสุขได้ แล้วไม่เห็นหัวผู้ให้เงิน แม้กระทั่งพ่อก็ตามบอกตรงๆนะ ไม่ว่าพ่อหรือแม่ถ้าอยู่ในจุดนี้สำหรับยายจ๋านี่ยายจ๋าเคลียร์เลย ยายจ๋าไม่ได้มีพอเราต้องคิดคำนี้เอาย้อนถึงตัวเอง เราไม่ได้มีพอ เราไม่ได้สบาย เราไม่ได้ขอเงินจากผัวมาให้ใครทุกคนทำงานด้วยแรงของตัวเอง เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เขาแสดงไม่เห็นคุณค่าของเรายิ่งเป็นคนอื่นที่เพิ่งเข้ามาร่วมในชีวิตของครอบครัวเราก็คือพ่อแม่ของเราเนี่ยเรายิ่งจะตัดตอนได้ง่ายจริงๆถ้าพ่อเราเขารู้จุดอ่อนเราเขาขู่เขาด่าเราคิดว่าลูกยังไงก็ไม่ทิ้งตัวเองแต่ถ้าเอาที่จริงแล้วในเมื่อเขาเลือกคนอื่นที่เข้ามาเราก็จงปล่อยให้แกไปอยู่กับคนอื่นสักพักเอาไว้ต้อนรับดูแลแกอีกครั้งก็ตอนเจ็บป่วยสาว อย่าไปทุกข์ใจนะบอกเลยว่าชีวิตเราเนี่ยไม่บาปถ้าจะปล่อยวางพ่อหรือแม่ในลักษณะนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าไม่บาปดัดซะบ้างให้รู้ตัวซะบ้างว่าใครรักแกจริงถ้าแกไม่มีเงินขึ้นมาคนที่เข้ามาน่ะจะอยู่กับแกได้นานแค่ไหนไหนดัดเร็วตัดเร็วเราก็จะได้เห็นธาตุแท้คนที่เข้ามาหาแกได้เร็วใครคิดเห็นเป็นยังไงเสริมเติมกับยายจ๋าด้วยเนาะโอ้มึงบาปเนาะไปสอนเขาสังสั้นอ้าวความทุกข์ของเขามาสังซี่อ่ะพ่อบ่ใส่ว่าขึ้นซื้อแต่ว่าพ่อแม่บ่ใส่ว่าขึ้นซื้อแต่ว่าแม่ให้ชีวิตแล้วนะมาย้อนสรุปดิเอาแท้ๆอุ้ยอันนี้เว้าเองเด้อนะบาปบุญปูเสือรับเกิดมาพ่อแม่เลี้ยงมาจากปีอันเฮาเลี้ยงเฮาหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ย้อนไปนี่โอ้ยมันคือโดนก็พ่อแม่เลี้ยงเฮาเด้ <laughs> อันนี้ขำๆนะคะพูดเอาความเป็นจริงเนาะอีหลีบ่ละยายจ๋าคำนี้ยายจ๋าเคยพูดกับพ่อนี่ครับแม่บอกเอามึงคิดอย่างนั้นดูเพราะแม่เจ้าเลี้ยงค่อยมาจากปียายจ๋าทำงานตั้งแต่อายุ12ส่งเงินเข้าบ้านเดือนละ400สมัยก่อนยันจนถึงปัจจุบัน ปีนั้นยายจ๋าไปนั่งอีพ่อหัวเพราะเจ้าเลี้ยงค่อยมาจากปีมึงเฮ็ดงานมึงแต่งงานไปอายุ19เนาะเฮ็ดงานตั้งแต่นี้แล้วค่อยเลี้ยงเจ้าที่มาจากปีแล้วเนี่ย <laughs> ยายมองหน้าตามองหน้ามึงคิดสั่งสั้นอีหลีตีเอ้าก็คิดแล้วนะความเป็นจริงแม่มึงก็เลี้ยงกูได้กว่ากูเลี้ยงมึงแล้วนะว่าซั่น แต่มันแตกต่างนะคำว่าเลี้ยงเรานี่คือทำงานมีเงิน ส่งให้เราจะไปเปรียบเทียบเท่าตอนเด็กที่เขาเลี้ยงเรามาประคบประหงมเท้าน้อยๆนะคะ ข้าวก็ยังกินไม่เป็นให้ความรู้สอนนิสัยมันก็แตกต่างวัดกันไม่ได้นะบุญคุณพระคุณของพ่อแม่นะผู้ให้ชีวิตนะคะแต่ถ้ากดดันเกินแรงของเราแค่นั้นเองเราก็มาร่วมรัดตัดตอนเนาะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เราดูแลเป็นเงินเป็นแรงที่โตมีสมองมีความคิดเราทำดีกับพ่อแม่ สิ่งดีๆก็ย้อนกลับเข้ามาหาเราอันนี้คิดถึงข้อนี้ถึงวันนี้เราจะร้ายบ้างชีวิตเลี้ยงคนแก่ไม่ได้บุญหรอกบอกตรงนะมันบวกทั้งบุญและบาปเพราะมันจะต้องคอย จัดแจงและกฎเกณฑ์ให้มันถูกต้องเพราะคนแก่บางทีตั้งมั่นยึดมั่นคำว่าพ่อแม่อย่างเดียวนะอะไรก็ถูกหมดถูกหมดเราต้องทำตามแต่จริงๆแล้วเราไม่มีแรงที่จะทำตามเราก็ต้องเคลียร์ข้อนั้นให้ขาด ให้แกได้เข้าใจ จะได้ไม่สร้างกรรมและสร้างความเจ็บปวดความรู้สึกให้กันทั้งสองฝ่ายให้ยืดยาวนานเจ็บแล้วจบจบแล้วแกจะได้เข็ดเข็ดแล้วแกก็จะได้กลับมาอยู่ในสภาพว่า อายุมากแล้วต้องพึ่งลูกคนอื่นพึ่งไม่ได้ เจ็บป่วยขึ้นมาลูกต้องเป็นคนส่งเงินให้ไอ้คนที่เดินเข้ามาใช้เงิน ไปเฉยๆพอหมดเงินแล้วเขาก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นนี่คือจุดจะต้องแก้ไขปัญหาดัดจบ ให้ไม่มีเงิน ให้แกไม่เหลือใคร สุดท้ายเราค่อยอุ้มเอา จริงๆ